ครับกราบเรียนคณาจารย์แล้วก็นักศึกษาทุกท่านครับสวัสดีครับ วันนี้ ถือโอกาสพบแล้วตามเรื่องโครงงานเนาะ เพราะว่าห่วงมากว่าโครงงานจะไปถึงไหน ถ้าอาจารย์ไม่เร่งเนี่ย ทุกคนก็จะไปเรื่อยๆเนาะ แล้วสุดท้ายเป้าหมายที่เราวางไว้ว่านักศึกษาของเราต้องใช้โครงงานเป็นฐานในการเรียนหรือ project base เนี่ย มันจะไม่เกิด เดี๋ยวก็ คาดหวังว่าจะมีอาชีพที่มั่นคงมีรายได้ระหว่างเรียน เดี๋ยวก็ไปไม่ได้อีก นะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยถือโอกาส มาติดตาม ก่อนติดตามที่นี่ก็ไปทุ่งกุลาร้องไห้มา 3-4 จังหวัดแล้วนะครับ ก็พบว่า นักศึกษายังไม่ชัด นะยังไม่ชัด คือตัวเองอะชัดว่าจะทำอะไร แต่ เนื่องจากหลักสูตรเนี่ยเราบอกว่าเป็นประกอบการชุมชน เพราะมันก็จะมีแนวคิดของมันอยู่ ถูกไหมครับ เพราะวันนี้ก็จะตามตรงนี้นะจะตามตรงนี้ว่า เราสามารถที่จะ พัฒนา นะโครงงาน นะหรือโปรเจกต์ของเราให้มันเป็นไปตามกรอบที่กำหนดไว้ได้หรือไม่ นะครับจะเห็นว่าตอนเรียนเนี่ยทางหลักสูตรได้กำหนดว่าในการทำโปรเจกต์ของเราเนี่ย มันจะมีอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือส่วนที่เป็นแผนธุรกิจถูกไหมครับส่วนที่สองเป็นแผนการเงิน ทีนี้ในช่วงแรกเนี่ยเราต้องไล่ <coughs> เรื่องกิจกรรมที่จะทำให้จบก่อน เพราะถ้าเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรทำกับใครทำที่ไหนอย่างไร นะเราก็ทำแผนการเงินไม่ได้ถูกไหมครับ เราจะทำแผนการเงินไม่ได้เลยไม่รู้ว่า มะม่วงเนี่ยจะขายเป็นพริกเกลือหรือน้ำหวานหรือน้ำปลาเนาะ หรือจะเอาไปแจก เราก็จะทำแผนการเงินออกมาไม่ได้ เพราะสิ่งแรกที่ต้องชัดก่อนคือเรื่องตัวธุรกิจของเราว่าเราจะทำอะไรแน่ ทำกับใครทำอย่างไร จะทำกันที่ไหนเมื่อไหร่ ตรงนี้ต้องชัดก่อน แล้วหลังจากนั้นถึงจะไปวางแผนการเงิน ส่วนเรื่องการเขียนแผนธุรกิจแผนการเงินอย่าไปเครียดอะไรก่อนทั้งสิ้นยังไม่ได้เขียนมันหรอก ถ้ายังไม่ชัดมันก็เขียนไม่ได้ เพราะไม่ต้องไปเร่งในส่วนนั้นนะครับ ไม่ต้องไปเร่งในส่วนนั้น สิ่งที่ต้องเร่งคือสร้างความชัดเจนในตัวเองก่อนว่าโปรเจกต์ของเราคืออะไร ที่สองจิตสองใจนะ ทำอะไรดีเนี่ยวันนี้ต้องตัดสินแล้วล่ะ นะต้องตัดสินว่าตกลงเราจะทำอะไรแน่แล้วก็จะทำอย่างไร นะวิธีการที่เราจะทำเป็นอย่างไร แต่ทีนี้ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยผมอยากจะ ให้เราเห็นภาพตอนนี้เราแจกนะเอกสารไป3แผ่น ตรงนี้ต้องการทบทวนว่า ในกระบวนการผลิต แล้วในเรื่องของการประกอบการชุมชนนั้นเนี่ย มันเป็นเรื่องของห่วงโซ่ การผลิตและห่วงโซ่คุณค่าต่างๆที่เราต้อง เข้าใจมันก่อน ว่าเราเนี่ย โปรเจกต์ของเรามันอยู่ในส่วนไหน ในห่วงโซ่ตัวนี้ ทีนี้ผมใช้คำว่าภาคเกษตรเนื่องจากว่ามันไม่สามารถไป cover กิจกรรมของทุกคนได้แต่ใช้ภาคเกษตรเพื่อให้เรานึกภาพออกเพราะเชื่อว่าในสังคมไทยเนี่ยคนจะนึกภาพของเกษตรออก แต่แนวคิดมันจะเหมือนกัน ประเด็นแรกเห็นว่ากระบวนการผลิตในภาคเกษตรของไทยเนี่ยผมเขียนคำว่า ระดับไร่นาตรงนี้ก็คือในภาษาของประกอบการ ไร่นานี่เราเรียกว่าต้นน้ำครับ ท่านเขียนเพิ่มเข้าไปได้ว่าไร่นาคือระดับต้นน้ำ ส่วนแปรรูปนั้นเป็นระดับกลางน้ำ ธุรกิจนั้นเป็นปลายน้ำ เป็นปลายน้ำมันมี3ส่วนแค่นั้นนะครับในห่วงโซ่ของมันเนี่ย ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำ ที่ใครจะเป็นต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำเนี่ย มันก็อยู่ที่ประเภทของธุรกิจ นะประเภทของธุรกิจของการผลิต การจำหน่าย ในรูปแบบที่เราจะ นำเสนอออกมานะครับ เพราะฉะนั้นในภาพนี้ระดับไร่นามันก็เป็นต้นน้ำ แล้วเป็นแปรรูปก็เป็นกลางน้ำธุรกิจก็เป็นปลายน้ำที่ผมยกตัวอย่างในภาคเกษตรเพื่อเห็นง่ายๆว่าไอ้ต้นน้ำเนี่ยครับเป็นการผลิตในไร่นาในสวนในฟาร์มเนี่ย ก็คืออะไรครับก็คือการผลิตวัตถุดิบนั่นเอง เห็นไหมครับชาวนาไม่เคยขายข้าวสาร ขายข้าวเปลือกอย่างเดียว ก็เป็นวัตถุดิบให้โรงสีเอาไปแปรรูปต่อ โรงสีก็เป็นกลางน้ำ พ่อค้าข้าว เก่าข้าวที่โรงสีสีไปขายต่อพ่อค้าข้าวก็เป็นปลายน้ำขึ้นมา อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในไร่นาที่ผลิตวัตถุดิบเนี่ยเป็นพวกที่ กำหนดราคาเองไม่ได้ ถูกไหมครับ คุณจะปลูกข้าวเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงหมูทำมันสำปะหลังทำอ้อย สุดท้ายทุนเนี่ยเป็นผู้กำหนดราคา ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะครับ ระดับต้นน้ำมันพึ่งธรรมชาติสูง ใครเคยอยู่ต้นน้ำแบบเกษตรมาก่อนจะรู้ดี เราพึ่งธรรมชาติสูง นะอยู่ๆน้ำเค็มมันเข้ามาในคลองเนาะ เราควบคุมไม่ได้เรื่องเหล่านี้ ข้าวจะได้เกี่ยวอยู่แล้วน้ำมา จบ ผมกรีดยางตอนเด็กๆในเรียนหนังสือต้องกรีดยาง บางวันกรีดเสร็จพอดีฝนมันตก วันนั้นก็แปลว่าเจ้ากัน ไอแรงที่ลงไปแล้วอะไรลงไปแล้ววันนั้นเสียหมดไม่ได้คืน ไก่ที่เลี้ยงไว้ในเล้าเห็นไหมครับจะได้จับอยู่แล้วโรคระบาดมาเมื่อไม่กี่วันปลาตายในนะปลาในกระชัง น้ำเปลี่ยนอุณหภูมิความร้อนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนธรรมชาติทั้งนั้นครับ เพราะต้นทุนตรงนี้ที่ธรรมชาติไอ้ที่ต้นน้ำมันรับไว้เนี่ยมันก็คือเรื่องของความเสี่ยง จะเห็นว่าต้นน้ำมันเสี่ยงสูงเพราะอะไรครับ เพราะว่าลงทุนไปแล้วไม่รู้จะได้คืนหรือเปล่า ใครเคยกู้ธกส.บ้างครับตรงนี้ ตอนแรกจะกู้สัก5 ปีเนี่ยนะ อยู่15 ปียังไม่หมด นะเพราะอะไรครับเพราะมันมีความเสี่ยงไงความเสี่ยงแปลว่าลงทุนแล้วไม่รู้จะขาดทุนหรือได้กำไรกำหนดไม่ได้เลย เพราะแบงค์ทั้งหลาย เวลาให้เกษตรกรกู้ไปผลิตเนี่ย ดอกเบี้ยจะสูงทุกแบงค์ ขนาดธกส.ยัง107%เลยกับเกษตรกร แต่ท่านกู้ไป SME ลองดูครับมันให้104%ถูกไหมความเสี่ยงมันต่างกันไง เพราะให้เกษตรกรกู้เนี่ยสัญญาบอก3 ปีนะ บางที10 ปียังไม่ได้คืนเลยปรับโครงสร้างหนี้กันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวพักชำระหนี้บ้าง จ่ายต้นก่อนหรือจ่ายเฉพาะดอก ความเสี่ยงมันสูงเขาเลยบวกเข้าไปในดอกเบี้ย เกษตรกรผมไปไหนชาวนาก็มักจะฟ้องอาจารย์ดูมันจะยึดอีกแล้ว แต่กับของพ่อค้ามันไม่ยึดสักทีหนึ่ง เข้าใจไหมตรงนี้ เพราะพ่อค้าเขาเล่นเป็นไงกับทุน ชาวนาบ้านเราเนี่ยกู้แสนเนี่ยเอาหลักทรัพย์ล้านหนึ่งไปค้ำ เพราะไม่ยอมแยกโฉนด ยุ่งยากป้าบอกว่ายุ่งยากป้าไม่ต้องแยกอีก3 ปีก็ใช้ก็หมดแล้ว โดนก็ไป15 ปีแล้ว นะถ้าเป็นแบงค์พาณิชย์เนี่ยมันยึดไปนานแล้ว แต่ธกส.เขาไม่ยึดเนาะ ทำไมยึดอ่ะแบงค์ชอบยึดของชาวบ้านเพราะยึดแล้วได้กำไรไง เพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านจะเอาหลักทรัพย์ที่เกินไปค้ำหนี้ เพราะไม่อยากยุ่งยากไง แต่ถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยเขา วัดโฉนดเลยแยกโฉนดเลยเอาไปค้ำหนี้ล้านนึงเอาโฉนดล้านนึงไปค้ำไม่มีใครเอา2 ล้านไปค้ำหรอกครับ แต่ชาวบ้านไม่ทำแน่ทำก็ไม่ทำมันยุ่งยาก นะ แล้วพ่อค้าเนี่ยเล่นเป็นกว่านั้นอีกนะ ใครทำบ้านจัดสรรบ้าง มีไหม มองใคร บ้านจัดสรรก็ดูสมมุติเราซื้อดินมา100 ล้านเนาะมาถึงขึ้นป้าย ทำถนนปักเสาไฟนะ สร้างบ้านตัวอย่างทำสำนักงานขึ้นมาเสร็จไปกู้มา500 ล้านใช่ไหม แบงค์ให้มา500 ล้าน พอโครงการล้มมึงเชิญมายึดไปสิไป มันยึดไหม มันไม่ยึดหรอกเพราะมันยึดปั๊บมันขาดทุน400 ล้าน สุดท้ายพวกนี้ก็ต้องไงเจรจาปรับโครงสร้างหนี้กันใหม่ ไม่มีใครถูกยึดหรอกครับคนรวย อย่าไปว่าอย่างอื่นนะผมอาจจะสรุปว่ามันเล่นเป็น เห็นไหมปี 40 ที่เขาล้มบนฟูกกันนะ เยอะแยะมากมาย อันนี้เราต้องเข้าใจเรื่องทุนนะ เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าเมื่อมีความเสี่ยงสูงเนี่ยเกษตรกรเรามักจะขาดทุน ที่อยู่ได้เนี่ยเพราะกินแรงตัวเองไง ใครเป็นเกษตรกรบ้างตรงนี้ กลับจากสวน พ่อมึงค่าแรง300มีไหม ไม่มีหรอก เราไม่เคยคิดค่าแรงของเราอยู่ได้เพราะในสังคมเกษตรอย่างเราเนี่ยเห็นไหมคนเฒ่าคนแก่เนี่ยพอหมดแรงลูกหลานต้องเลี้ยง เพราะท่านไม่เคยมีกำไรเก็บไว้เป็นสวัสดิการ ระบบเกษตร ท่านจะเห็นชัดเลย เพราะเขาขาดทุนตลอด สุดท้ายก็เป็นหนี้สิน ถูกนะ สุดท้ายก็เป็นหนี้สิน หนี้สินนี่ไม่ใช่เรื่องเวรกรรมเนาะ ไม่ใช่เรื่องเวรกรรม หนี้สิน ไม่ได้ติดตัวมาตามสายเลือดด้วย เพราะเป็นหนี้ปั๊บก็อย่าคิดว่าเวรกรรมเนาะ ที่มันเป็นหนี้ก็เพราะว่าเราไปอยู่ในตำแหน่งที่มันเสียเปรียบไง ถูกไหมครับ โอ้ยถ้า หนี้สินมันอยู่ใน DNA นี่นะผมจะบอกธกส.ผมก็เป็นกรรมการอยู่ในธกส.ด้วย <laughs> ผมจะบอกธกส.ว่าให้ผลิตสร้างผลิตภัณฑ์การเงินขึ้นมาสักชนิดเนาะ ไปเปลี่ยน DNA นะ เอาตัวรวยตัวจนออกใส่ตัวรวย ออกจากธนาคารรวยทันที แต่มันทำไม่ได้ไงเพราะความจนมันไม่อยู่ในเลือดในเนื้อมันไม่ได้อยู่ใน DNA มันไม่ใช่เรื่องเวรกรรมนะ แต่มันเรื่องที่ว่าเราอยู่ที่ต้นน้ำไงซึ่งทำให้เราไม่สามารถกำหนดอะไรได้เลยแม้กระทั่งราคาผลผลิตของตัวเราเอง เพราะเกษตรกรไทยนี่ประมาณสัก ใน10 ล้านครอบครัวเนี่ยนะ เกษตรกรไทยประมาณ10 ล้านครอบครัวเนี่ยอย่างน้อยที่สุดประมาณ3,500,000 ครอบครัวที่อยู่เฉพาะต้นน้ำและพวกนี้คือพวกที่จน นะ ทำเกษตรไม่ได้แปลว่ายากจนนะแต่แปลว่าถ้าคุณทำต้นน้ำอย่างเดียวเนี่ยหนีไม่พ้น เพราะเรากำหนดอะไรไม่ได้เลย กระทั่งราคา ผมเป็นชาวสวนยางเนี่ยเนาะ ทำยางชั้นหนึ่งชั้นดีอย่างไรก็ตามประกวดได้รางวัลที่หนึ่งระดับจังหวัดมาเท่าไหร่ก็ตามเมื่อเอายางไปขายพ่อค้าไม่เคยตีราคาให้ชั้นหนึ่ง มีขำๆที่หาดใหญ่ตลอด มีชาวสวนคนหนึ่งเอายางไปขายแล้วบอกพ่อค้าว่ากิโลละ28พ่อค้าบอกว่า24แกบอกแกขาย28พ่อค้าถามว่าใครบอก28มันบอกทีวีช่อง10พ่อค้าบอกกันนั้นมึงก็ไปขายที่ช่อง10ถ้าขายกูนี่24เห็นไหมกำหนดอะไรไม่ได้สักอย่างนะคุณทำยางดียังไงมันก็ไม่ได้ นี่คือการอยู่ในระดับต้นน้ำ นะการอยู่ในระดับต้นน้ำ เห็นไหมครับว่าพวกยักษ์ใหญ่ทางการเกษตรเนี่ยนะ เขาจะไม่ทำต้นน้ำ อาจจะทำเป็นตัวอย่างไว้ เพื่อยั่วให้เรามีกิเลส ว่าถ้าทำอย่างเขารวยแน่ แล้วก็มาชวนเกษตรกรทำโรงเรือน เอาลูกไก่มาส่งเนี่ย สอนให้หยอดวัคซีน เอาสารเคมีมาให้ เอาอาหารมาให้ถึงเวลามาจับ แล้วตกลงกันว่ารุ่นหนึ่งตายได้กี่ตัว ใครเคยเลี้ยงบ้างแบบนี้ ถ้าตายเกินกว่านั้นปรับที่คนเลี้ยง เห็นไหมเขาไม่รับนะความเสี่ยงนะ เขาไม่รับความเสี่ยง ก็ผลักให้เกษตรกรหมด อันนี้น่าสนใจ เพราะฉะนั้นที่ผมเน้นตรงนี้เพื่อเห็นว่าไม่ว่าเราจะทำธุรกิจ ทำอุตสาหกรรมทำแปรรูปใดก็ตามถ้าเราอยู่ต้นน้ำเนี่ย ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นเสมอ นะ ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นเสมอ นะลองไล่ไปดูที่แปรรูปเลยครับที่กลางน้ำเห็นไหม พวกนี้จะ ผลิตสินค้าและบริการเช่นเอาข้าวเปลือกมาสีเป็นข้าวสารเอามันหัวมาเป็นมันเส้นเป็นแป้งมันเป็นแก๊สโซลอนอะไรก็แล้วแต่สารพัดที่จะทำได้ คนเหล่านี้จะใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเห็นไหมครับไม่พึ่งธรรมชาติ น้ำจะท่วมอย่างไงแล้งอย่างไรก็ตามถ้าข้าวไปถึงโรงสีเนี่ย โรงสีสีได้ตลอด24ชั่วโมงไม่ต้องพึ่งธรรมชาติ นะ พวกนี้จึงเป็นพวกที่มีความเสี่ยงน้อยและส่วนใหญ่จะมีกำไร นะพวกกลางน้ำนะ พวกแปรรูป นะส่วนใหญ่จะมีกำไร นะ การใช้วิทยาศาสตร์คุณเห็นใช่ไหม ร้าน convenience store หรือร้านสะดวกซื้อบางยี่ห้อ เขาต้มไข่ขายและประกาศว่า ไข่ต้มด้วยมาตรฐานสูง ลูกหนึ่งเท่าไหร่ไข่ต้มเซเว่น ฮะ6 7 7 บาท ส่วนในตลาดต้มแล้วอย่างมากก็4 บาท 5 บาท ทำไมมันต้มยังไงมันถึงขายได้7 บาท 8 บาท ต้มด้วยมาตรฐานสูงไง ใช้วิทยาศาสตร์เข้าไป ใช้เทคโนโลยีเข้าไป แล้วเขาก็เพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้ ต้มยังไงต้มด้วยมาตรฐานสูงใครต้มเป็นบ้าง ต้มไข่ด้วยมาตรฐานสูง ตัวที่มันพิสูจน์ได้ก็คือว่าคุณไปดูไข่เซเว่นนะไข่ต้มนะ ผ่าปุ๊บไข่แดงอยู่กลางไข่ขาวเป๊กเลย ถ้าคุณต้มที่บ้านไม่มีทาง ต้มยังไง นั่นคือความรู้แล้ว พอใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ใช้เทคโนโลยีเข้าไปปั๊บไข่จากที่เราต้มฟองหนึ่ง 3-4 บาท มันก็เป็น 7-8 บาทได้ทันที เรียกว่าใช้ความรู้ไปเพิ่มมูลค่าให้มัน ใครอยากต้มบ้าง ให้ไข่แดงอยู่กลางของเราไม่ติดฝักซ้ายก็ขวานะไม่เอียงซ้ายก็เอียงขวานะ ของเขาอยู่กลางเป๊กเลย หลายคนน่าจะต้มเป็นนะแต่กูจะต้มทำไมเพราะว่ากูต้มกินกูไม่ได้ต้มไปขาย หลักมันไม่มีแล้วไข่หนึ่งฟองมีไข่แดงไข่ขาวถูกไหมครับไข่แดงมีน้ำหนักมากกว่า นะเพราะฉะนั้นเวลาเขาต้มเขาก็จะเหวี่ยงโดยอาศัยหลักแรงโน้มถ่วงของโลก พอเหวี่ยงปั๊บไข่แดงซึ่งหนักกว่ามันจะอยู่กลางพอดี ไข่ขาวซึ่งเบากว่ามันจะล้อมอยู่ข้างนอก มันก็ทำวิธีนี้ครับ ใครอยากลองไหม เย็นนี้ไปเลยกลับบ้าน เอาหม้อใส่น้ำเข้า ตั้งเตา แล้วใส่ไข่ลงไปแล้วนั่งกวน ใช้ไม้ไหมใช้ไม้พายเนี่ยกวนแล้วแต่กวนไปทางเดียวกันนะ ให้ไข่มันลอยอย่าให้มันไปตกอยู่ที่ก้นหม้อ ถ้ากดตรงตกที่ก้นหม้อเมื่อไหร่ไข่แดงซึ่งน้ำหนักมากกว่ามันจะกดลงล่างทันทีนึกออกไหมครับเย็นนี้ลองนะ นั่งกวนนั่งกวนให้มันลอยนะเหวี่ยงอยู่นั่นแหละกวนทางเดียว แล้วคุณก็ได้ไข่ที่ไข่แดงอยู่กลางเหมือนกัน ก็ลองดูถ้าไม่เมื่อยแขนก็ลองต้มดู ได้ลูกละ8 บาทนะ แต่ถามว่า แล้วบริษัทเขาไม่นั่งหาคนมานั่งมานั่งกวนไข่หรือยังไงไม่หรอกเขามีหม้อเหวี่ยง เขาก็สามารถต้มได้ เห็นไหมใช้ความรู้นิดเดียวเติมเข้าไป ของง่ายๆของธรรมดามันก็กลายเป็น ของที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นได้ทันที นึกออกนะพวกกลางน้ำมันจะอยู่ตรงนี้ครับ คอนกรีตอะไรไม่รู้มาทำให้เบาๆเข้านะ ไอคนโชว์หาแบกคอนกรีตเห็นไหมครับอันนี้ไม่ธรรมดาเพราะเอาความรู้ทางวิทยาศาสตร์เข้าไปใส่ไง ใช้เทคโนโลยีเห็นไหมปูนธรรมดาที่เราสั่งมันก็ มูลค่าเพิ่มขึ้นทันที มูลค่าสูงขึ้นทันทีอันนี้ครับคือหลักง่ายๆเพราะเห็นว่าพวกกลางน้ำเนี่ยเป็นพวกที่หรือพวกอุตสาหกรรมพวกแปรรูปเนี่ย จริงไม่ค่อยขาดทุน นะ ส่วนใหญ่จะรวย แต่อย่าไปถามมันนะ ถ้าถามมันถามว่าเป็นไงปีนี้มันบอกไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรแต่มันถอยปิกอัพทุกปี ปีละคันสองคัน <laughs> ป้ายแดงมาอีกแล้วใช่ไหมป้ายแดงมาอีกแล้วเห็นไหมเดี๋ยวไปถามนะได้กำไรหรือเปล่า มันขาดทุนทุกปีอ่ะ6 ล้อ4 ล้อออกทุกปีเหมือนกัน ต่อไปครับปลายน้ำธุรกิจ พวกนี้ไม่ทำอะไร ไม่ต้องผลิตไม่ต้องแปรรูปพวกนี้บริการอย่างเดียวรวบรวมสินค้าแล้วกระจายสู่ผู้บริโภค นะครับ พวกนี้ไม่ต้องพึ่งธรรมชาติไม่ต้องวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี อาศัยความสามารถในการจัดการ ดูแม่ค้าตลาดนัดนะซื้อหน้าตลาดนั่นแหละนะ <laughs> แล้วไปจัดการใหม่เราทำไปกำละ5 บาทมันแบ่งได้2 กำ ง่ายๆเลยคิดง่ายๆเลยอย่าไปคิดอะไรที่ซับซ้อน เช่นเดียวกัน พวกธุรกิจปลายน้ำทั้งหลายเห็นว่ารวบรวมแล้วก็กระจายเห็นไหม แกร็บไม่มีแท็กซี่สักคันหนึ่งใช่ไหม รวยกว่าเจ้าของแท็กซี่เจ้าของอู่ ไอ ขายโรงแรมทั้งหลาย traveler อะไรพวกนั้นนะ มันไม่มีโรงแรมสักห้องหนึ่ง ไม่เคยสร้าง แต่มันขายอย่างเดียว มันรวยกว่าคนที่มีโรงแรม เนี่ยพวกอยู่ปลายน้ำแต่อย่าลืมว่าคนที่ทำตรงนี้ได้มันต้องมีความสามารถในการจัดการนะ